ข้าพระองค์วางใจในพระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 42 อย่าวางใจในความรู้สึกของคุณ หรือคำตัดสินจากโลกภายนอก สิ่งที่นำทางคริสเตียน คือแหล่งเดียวที่วางใจได้ นั่นคือ พระคำของพระเจ้า พระคำเป็นจริงและเรียบง่าย มีประเด็นทั้งหมดที่เราจำเป็นต้องรู้ พระคำมีค่าควรแก่การไว้ใจเสมอ เราควรเชื่อวางใจในพระคำ และปลอบใจของเราเองด้วยพระคำ โดยเฉพาะเมื่อเราถูกรายล้อมไปด้วยความยากลำบาก การวางใจในพระคำของพระเจ้า จะนำมาซึ่งสันติสุข เต็มไปด้วยแนวทางการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง โอ้ พระเจ้า ขอทรงเพิ่มความไว้วางใจแก่ข้าพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้ความรักมั่นคงของพระองค์ มาถึงข้าพระองค์ ขอให้การช่วยกู้ มาถึงตามพระสัญญาของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะมีคำตอบสำหรับคนที่เย้ยหยันข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์วางใจในพระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 41 ถึง 42